Let's go.
สวัสดีครับคุณผู้ชม โอ้โห มากันอีกแล้วกับ Alive-A Channel นะฮะ วันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับ แบบเป็นความรู้ใหม่ เอามาแจกให้เพื่อนๆได้รู้กันเลยนะฮะ ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปฟาร์มนะครับ ในดันที่เราแนะนำกันไปเนี่ย มันจะเพิ่ม XP ให้อย่างมหาศาลแล้วเนาะ 3,000 นะครับผม ต่อตานะฮะ นี่ฮะ ดันที่เป็นด่าน XP เนาะ แต่ทีเนี้ยผมเพิ่งได้เทคนิคใหม่มาคุณผู้ชม การที่เราอยากจะปั้นฮีโร่สักหนึ่งตัวให้มันได้ดาวไวที่สุดนะครับ เท่าที่จะทำได้นะฮะ แล้วก็ใช้พลังงานเนี่ยเหมือนเดิมนะครับ กับคลิปที่แล้วคือครั้งละ 10 แล้วก็ได้เงินกับไอตัวอัพ XP มานะฮะ แต่ความเร็วจะเร็วขึ้น แล้วก็การอัพเลเวลจะเร็วขึ้น มันเร็วกว่าเดิมยังไงนะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ประมาณ 3,800 บวกกับ 400 กว่าเนาะ ก็จะได้ประมาณ 5,000 ไอ้ 4,000 XP นะครับต่อ 1 ตา แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมมารอดูนี่ ได้เป็นหมื่น ได้ XP เป็นหมื่นนะครับผม จบ 1 ตาเนี่ยได้ XP เป็นหมื่นเลยนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวรอดูนะฮะ เนี่ยฟาร์มกันปกติเลย เทคนิคนะครับก็คือเราจะใช้ฮีโร่ที่เลเวลตันดาวไปแล้วนะครับ เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเลเวล 50 หรือ 40 หรือ 60 ก็ได้ ขอแค่มันเลเวลตันนะครับ แล้วก็เอาตัวที่เราจะปั้นมา 1 ตัวที่ยังเลเวลไม่ตันนะครับ เอามายืนอยู่เฉยๆ 1 ตัว คุณผู้ชมรอดูนะฮะ XP ได้เป็นหมื่นน่ะ บอกเลยว่า โอ้ my god นะฮะ เนี่ยเราก็ฟาร์มไปปกติใช่ไหมครับ ฟาร์มไปแล้วก็ปล่อยมันฟาร์มไปกว่าเดิม ด้วยความที่เราเอาฮีโร่ที่มันเลเวลตันมาแล้วเนี่ย มันก็จะฟาร์มไวกว่าเดิมนะครับ เพราะมันเคลียร์มอนไวกว่าเดิม ซึ่งมอนด่านเนี่ยไม่มีทางที่จะทำให้เราแพ้ในการฟาร์มแน่นอนครับ มันถูกออกแบบมาให้มันอ่อนอยู่แล้วฮะ แต่มันจะจบเร็วจบช้าก็ขึ้นอยู่กับฮีโร่ของเรานะฮะ เนี่ยคุณผู้ชมปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆ พลังงู เนี่ยคุณผู้ชมมารอดูตัวเลข รอดูตัวเลขกัน นี่ตัวนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะ เท่ดี 3,860 บวกกับ 7,720 โอ้ my god เท่ากับ 15,000 เลยนะคุณผู้ชม คือฟาร์มครั้งเดียวคุณผู้ชมได้ XP 15,000 เลยนะครับ มอน XP ยังให้ได้ไม่เยอะเท่านี้เลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลยครับผม สำหรับการฟาร์มแบบนี้นะฮะ ก็จะทำให้คุณผู้ชมได้รับประสบการณ์ไวขึ้น เร็วขึ้นนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเหลือๆแล้ว อยากจะปั้นตัวไหนแบบ speed up นะครับ ก็แนะนำทำตามคลิปนี้เลย และถ้าเกิดว่ามีเทคนิคพิเศษอะไรใหม่ๆ อัปเดตใหม่ๆ ก็มารอติดตามชมกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบทำคลิปรีวิวให้แบบสดๆร้อนๆกันเลย วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ชอบใจยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ Alive-A Channel กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ